อ่ะคลิปนี้มาฝากถึงไอ้สสสอบตกไอ้ นักการเมือง เรียกว่านักการเมืองไร้สาระ ไปวันหนึ่งไม่ต้องกลัวหรอกอีกสองปีข้างหน้าน่ะนะไม่ต้องกลัว ถ้าเกิดเพื่อไทย มีคนที่มีฝีปากกล้ามีคนที่ออกมาอธิบายให้ประชาชนเข้าใจอ่ะแล้วสองปีข้างหน้าเนี่ยผมบอกตรงต้องประชาชนต้องเข้าใจแน่ว่า Entertainment Complex มันคืออะไร ประชาชนส่วนมากทุกวันนี้เขาเข้าใจกันแล้วมีคนไม่เข้าใจไม่เท่าไหร่หรอกบอกตรงไม่ต้องมาท้าให้เขาหาเสียงตรงนั้นตรงนี้หรอก มันไม่จำเป็นสำหรับเขาเท่าไหร่หรอกผู้ตำหลักอ่ะมันจำเป็นสำหรับประเทศไทย ถ้าเกิดทำได้ใครได้ดีกินอยู่ดีกินดีอ่ะประเทศไทยใช่ไหม เงินเข้ารัฐใช่ไหม จีนจีนมันเตือนเพราะอะไรเพราะเสียผลประโยชน์ของมันถูกต้องไหม ถ้าประเทศไทยจัดตั้งขึ้นมา Entertainment Complex ขึ้นมาได้นะปุ๊บ เงินจะไปไหนเสียภาษีจะไปไหนเสียเข้าไทยเต็มๆล้วนๆเลย จีนมันน่ะทำทุกอย่างทุกประเทศอ่ะมันไปตั้งบ่อนคาสิโนไปตั้ง สถานที่บันเทิงของมันทุกที่เลยใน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 ประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยของจีนทั้งนั้น เฮ้ยนี่พูดตรงๆนะ กูว่าเลยนะ คนทั้งประเทศน่ะมีโง่หรอกวะ นะ พร้อมคนทั้งประเทศน่ะลองไปสำรวจก็ได้ กูว่าคนทั้งประเทศน่ะไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ เห็นด้วยกับการ เปิด Entertainment Complex แน่นอน ใจไหมเออ โถอย่าคิดว่าคนโง่สิ พวกมึงเสียผลประโยชน์ใช่ไหมครับถึงออกมาพูดกันนักหนานะถามจริง มึงเอาความจริงมาพูดกันมั่งก็ได้นะ Entertainment Complex อ่ะมันเป็นสิ่งที่ดี แหมสักวันหนึ่งกูก็อยากไปจริงๆทำเนียบเนี่ยอยากโมตรงนะเขียนแผนผังไปเลยว่ามีอะไรมั่งใน Entertainment Complex อ่ะ แค่บ่อนการพนันนี่มีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นอกนั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีอะไรบ้าง มีทุกอย่างสวนน้ำ ผับบาร์คาราโอเกะมีครบทุกอย่าง สถานที่ท่องเที่ยว โหสวนสยามยังน้อยไปเล็กไปด้วย ดิสนีย์แลนด์นี่ยังน้อยไปด้วยบอกตรง ถ้ามี Entertainment Complex นี่ทุกอย่างเข้าไป ร้านอาหารทุกอย่างสารพัดแบรนด์ดังๆใครอยากกินอะไรไปซื้อคงซื้อของช็อปตามหงตามห้างตามอะไรทุกอย่างมีหมด เอาความคิด <coughs> ที่มันสร้างสรรค์มาพูดก็ได้ ไม่ใช่เอาแต่บ่อนคาสิโน มามาพูดมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้นั่นมันก็เรื่องของคนรวยเขาที่เข้าไปกูถามจริงมึงรวยมากเหรอ กูมีตังค์แต่กูก็ไม่เข้าอยู่แล้วทำไมอ่ะกูจะต้องเข้าไปเล่นทำไมกูถามจริงเออ กูเก็บไว้ให้ลูกเมียกูไม่ดีกว่าเหรอให้ครอบครัวกูไม่ดีกว่าเหรอ ฮะไอ้สสสอบตก แล้วไอ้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  นักการเมืองไร้สาระเป็นวันหนึ่ง ฝากเลยบอกตรงเฮ้ย ปากดีเกินไปป่ะ เฮ้ยพูดตรงนะ ผมเชื่อเลยนะว่าอีกสองปีเนี่ยถ้ามีคนมากระจายข่าวเรื่อง Entertainment Complex ดีๆ ผมบอกตรงเอานโยบายนี้ไปหาเสียงได้เลยบอกตรงนะ ผมมั่นใจเลยว่าประชาชนเลือกแน่นอน เงินเข้ารัฐไม่ได้เงินเข้าใต้โต๊ะไม่ได้เงินเข้าส่วย เหมือนที่ผ่านๆมาพวกมึงทำกันไว้เนี่ยมันเยอะแยะไปหมด เข้าส่วยเข้าใต้โต๊ะเข้าญาติพี่น้องมึง ไปจัดตั้งบ่อนที่ไหนอะไรขึ้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บพวกมึงก็ได้เงินกันใต้ตรงใต้โต๊ะกันมากัน แต่นี่ เข้ารัฐเงินเข้าหลวงเข้ารัฐบาล กูบอกตรงถ้าประเทศไทยตั้ง Entertainment Complex ก็ได้นะบอกตรงนะสิงคโปร์ยังไม่สู้ไม่ได้เลย มาเลทรงมาเลเซียอินโดอินเดียอะไรในทุกอย่างเนี่ยไม่มีใครสู้ได้เลยไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวพม่ากัมพูชาอะไรเนี่ยทุกอย่างไม่มีสิทธิ์ ประเทศไทยอ่ะสถานที่ น่าเที่ยวที่สุดความปลอดภัยมากที่สุด เข้าใจไหมเออ เอาความจริงมาพูดกันบ้างก็ได้นะไม่ใช่ว่าพูดโจมตีกันอย่างเดียวโป้งปังโป้งปังโป้งปังปัง จีนเตือนเพราะอะไรอ่ะ ก็จีนมันไม่อยากให้ตั้งไง มันอยากให้ตั้งทำไมอ่ะ ถ้าตั้งปุ๊บไทยไม่เป็นลูกน้องของมันอ่ะ อย่างประเทศอื่นเนี่ยไปเป็นลูกน้องมันหมดลาวเนี่ย จีนเข้ามาบริหารคาสิโนแล้วไปดูสิมีพนักงานของจีนทั้งนั้นคนลาวได้ทำไหมได้แหงนหน้าไปทำสักคนไหม คนเขมรเหมือนกันจีนเข้าไปทำมันเปิดของมันเองมันเอาคนของมันมาเองมาคุมดูแลเอง แล้วไทยได้ไหมเอ้ยไม่ไม่ใช่พูดคนเขมรได้เข้าไปทำงานตรงนั้นไหมกูถามจริง นี่ถ้าเกิดไทยเปิดนะไทยคุมเองดูแลเองนะบอกตรงนะ คนก็ได้ทำงานอีกเป็นหลายหมื่นคนอ่ะ เออหลายเป็นหมื่นคนอ่ะคิดดูดิ โอ้ แล้วเงินจะเข้าภาษีรัฐเท่าไหร่ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนล้าน ต่อปี คิดดีๆ กูไม่ได้พูดเล่นนะ ลัมมี่ที่บ้านกูเนี่ยสี่ขาเนี่ยเชื่อไหม คืนนึงกูเก็บได้อ่ะ กูเคยเก็บอ่ะแต่ก่อนนะอดีตนะแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะกูเลิกไปนานแล้ว มึงเชื่อไหมกูเก็บค่าตงได้เท่าไหร่ป่ะคืนนึงอ่ะ สี่คนอ่ะ เล่นตาละ ไม่กี่บาทอ่ะ กูได้คืนนึงเป็นมันพันสองพันน่ะมึงคิดเอาสิ เออ แล้วมึงคิดดูว่าภาษีจะเข้าประเทศไทยเท่าไหร่ โหไอ้